จริงค่ะ
โคตรเถื่อนเลย เออใช่ใช่จะสอนนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นอย่างคุณ
เราน่าจะต้องยืนข้างหน้าทีวีเปล่าคะ โอเครู้แล้วใครชนะน่าจะเป็นทีมนู้น ดูจากความสามารถ
เรา
ใช่ค่ะ
เข้ากัน
เราอาจจะต้องข้างหน้ากว่านี้หน่อยเพราะว่าทางนี้มีติดทีวีนะคะทุกคน
เรื่องที่เราพวกคงไปพร้อมกันได้
เดี๋ยวเราจะต้อง กติกาการเล่นเกมนี้คือเราจะต้องวิ่งสามขาไปหากล้องหลักตรงนู้นนะคะทุกคน ใครถึงเป็นคู่แรก
โอ้โห
ก็ยินดีด้วย เราก็จะไปเกมต่อไปกัน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับทุกคนเป็นแถวเดียวกันมายืนข้างหน้าทีวีหน่อยนะคะ
ขวาซ้ายขวาซ้าย
เริ่มแล้วเหรอ
ทีวีมันแพงนะเราดูทำไมเขาดูพิการ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณกับทุกคู่นะคะ
ต้องวิ่งไป
นั่นสิควรเป็นใครให้สัญญาณ
พี่เองพี่
หนูเลยนะคะ
ต้องต้องวิ่งกลับ
วิ่งวิ่งไปอย่างเดียว ใครถึงกล้องก่อน
ไม่ถึงก็เก่งแล้ว
งั้นให้ทุกคนนับไหม เตรียมเตรียมกันนะคะ
ไม่ถึงก็เก่งแล้วนะตอนนี้
อ่ะ ทุกคนช่วยกันนับนะคะหนึ่ง
สอง สาม ก่อนนอกไป
ตลกอ่ะ
จะไม่จบ
ได้เลยค่ะ
ไทยญี่ปุ่นสู้ๆครับ
ไปค่อยไปค่อยไป ค่อยไป
กลางนี่มันได้เปรียบ
คู่นี้ก็จะชนะสิ่งที่ตกใจว่าจนก้าวไม่ออกคือพี่นี่ก้าวแรกแบบ
มันเป็นที่เราตั้งใจเหรอ
นี่ก่อน
เฮ้ยแล้วเขาจะก๊อปเรา
หนักสุดจริง
หนูรู้สึกผิดบาปมากที่ทำพี่ลีนะลงลงไปตรงนั้น หนูจะต้องตกนรกแน่ๆเลย มาค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราซ้อม
ใช่
เมื่อกี้เราซ้อมแต่พูดตามตรงว่าตรงเนี้ยใครอยากเอาแชมป์เอาไปเลย ใช่เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ชนะไม่เลิกเล่น
อ่า งั้นพอไหมคะ เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยกันนับอีกรอบนะคะหนึ่ง
สอง
เอ๊ะโอเคคะแต่ว่ามันแบบมันมีที่มงคลหรือเปล่า ตรงกลางหรือเปล่า พอแล้วเราไปเกมต่อไปดีกว่าหนูเริ่มไม่ไหวแล้ว
โอ้ใจเย็นใจเย็น
น้องมีนกับน้องเหมยไม่เดินเดินแบบชิวๆยังถึงก่อนอีกอะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
เหนื่อยเลย
มีนก็เหมยเดินชิวๆยังถึงก่อนละติน
รู้ไหมคะทุกคนว่าวันนี้ เกมมันเยอะมาก แต่เกมแรกก็
เกมแรกแล้ว หล่อมาก
แกะไม่ออกมัดไว้ที่เท้าแล้วก็ไล่เหยียบของเพื่อนปกป้องของตัวเองประมาณนี้
มันไม่เล่นเดี่ยวเลยเหรอ
เล่นคู่ member ใน member ในคู่ใครเหลือเป็นคนสุดท้าย ก็ชนะไป
คู่เหยียบคู่เหรอหรือว่าอ๋อใครเหยียบใครก็ได้
เราอย่าเหยียบของทีมตัวเองก็พอ เคล่าบอกอุ้ยที่นี่ มาชิวชิวย
กนี้เลย
พอไหมคะอ่ะทำการติดติดลูกโป่ง
ผมไม่มีหนังยางเราเรา
ได้เลยมา
โอ้โหโอ้โหโขกกันแทนก้านคอ คือของเคล่าเนี่ยนี่ไม่มีอ่ะลูกโป่งยังดึงรถเอาตัวเองเลย
คือตอนเนี้ยกลัวกว่าลูกโป่งแตกก็คือหนังยางขาดเนี่ย
ถูกไว้ตรงตรงคอแล้วให้ให้โอสามคนลูกโป่งแล้วน้องปลา ไม่เป่าหน้าเป่าลูกเป่าเป่าลูกดอกแบบ เป่าลูกดอกด้วย
อ่ามาลุ้นดูว่าในที่นี้จะมีใครเหยียบลูกโป่งตัวเองไหม
เอาก่อนนะ
รอลูกรอลูกโป่งพี่มีนแป๊บนึงนะคะ เธอเอาลูกโป่งเธอมาอวดสิ
นี่ลูกโป่ง
อุ๊ยอยู่ตรงนี้ดีจังเลยอ่ะแบบ ใครใครจะว่าอะไรมาถึงเราก็จะแบบเสียหน้าพี่ลีนาก่อน รักไงรักไง
ไม่ได้ไม่ได้เองใช่ใช่ฝั่งมันนี้ง่ายกว่า
โอเคเนาะพร้อมแล้วนะคะเราจะไปยืนกันตรงกลางก่อนไหมคะ มาเข้าสู่สังเวียน
ไหนก็ได้เหรอคะ
ใช่ยืนกระจายกระจายก่อนเลย Come on baby
รองเท้าไม่ได้ลูกโป่งเลยนะ
เดี๋ยวให้ทุกคนนับเข้าเหมือนเดิมเดี๋ยวหนูให้ให้สัญญาณ พร้อม รีบเหมือนกันนะพร้อมนะทุกคนหนึ่ง
สาม ไป ขาดไปแล้วหนึ่ง
พี่นะต้องเขาไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเออเอาพอเกมก่อนพอเกมก่อนนะยังค่ะยังค่ะ
ขอขอเวลานอก
มีลูกโป่งอีกไหมคะหนูแค้นใจ อ๋ออ๋ออ๋อใจโล่งๆนะใจโล่งๆ ตอนนี้มีผู้เข้าแข่งขันจากทีม ชื่อทีมอะไรนะ คนสวย อ่าจากทีมสาวสวยเขาแต่ยังอยู่ครบ เอ็ม เอ็ม ยังอยู่ครบเอ้ย เอ็ม เอ็ม มีพี่มีนมีพี่มีนแล้วก็ เชื่อมสัมพันธ์ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันก็เป็นเหลือพี่ลีนานะ เราต้องไปทำลายเขาก่อน หนูจำได้ว่า หนูพูดไว้อยู่ว่าเฮ้ย เฮ้ยเขามาแล้ว หนูพูดไว้ว่าหนูจะพาอินฉะนั้นเฮ้ยเราเราต้องเราต้องหลบแล้ววะ อ่ะงั้นทุกคนให้สัญญาณเพื่อนนะคะหนึ่ง พี่ลีนาสู้เขา
พี่ลีน่าเหมือนต่อยมวยเลยอะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
พี่ลีนากรี๊ดเข้าไปค่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยค่ะทำลายประวัติศาสตร์ของคู่ต่อสู้ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยางขาดยางขาดยางขาด
อ่าโอ้ เอาจริงคนดูก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ลุ้นนะคะ เฮ้ยขอโทษขอเกมขอเกมขอเกม คุณทำอะไรพี่ไอ้นี่ผม
เป็นเหมือนวัยรุ่นตีกันเลย
คือภาพที่เห็นเมื่อกี้เหมือนชิปมังสองตัวเลย เราไม่มีนั่นเลยนะคะทุกคนลุ้นมากหนูอยากจะบอกว่าตอนที่เล่นหนูว่าลุ้นแล้วอยู่ข้างนอกลุ้นกว่าค่ะพี่ลีนะ
เฮ้ยเขามีแผนลับอะไรกัน
เออเขาวางแผนก่อนฝากคนที่ดูทางบ้านช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
เฮ้ยแต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยมากกว่าที่ยังเต้นเมื่อวาน
พี่นะบอกเมื่อวานเรียนเต้นตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มเหนื่อยสู้เล่นอันนี้ไม่ได้เลย เฮ้ยเขาเขาลงสนามแล้วลงสนามแล้ว
ยัง
อ่ะเดี๋ยวทุกคนให้สัญญาณพร้อมกันนะคะหนึ่ง
สองสาม
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่แบบเป้าหมายชัดเจนมาก
เอ้ยฝ่ายของทีม เฮ้ยเฮ้ยจับตัวไม่ได้นะจับตัวไม่ได้นะ เจียนิวผมใครจะเตะ
เฮ้ยเขาเตะจริงนะ
พี่เราสู้ ขึ้นมาขึ้นมายืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนยืนมองมองมองกล้องให้หน่อยดิ เอาแชมป์ไปเลย เอาแชมป์ไปเลย เอาไม่ต้องแข่งแล้วแหละก็เลย
จริงๆเราควรเปลี่ยนเป็นถ้าคนแพ้กับคนชนะดีกว่าแล้วแข่งกันเองสองคน
จริงจังเลย เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ใช่คนชนะแข่งกันเองสองคนจริงจังเนี่ย
เออแล้วเราก็ยืนดู
ใช่
ก็ดีนะ
มันจะง่ายกว่า
เราก็ได้แบบ
เพื่อนรัก
ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแบบเออเราก็หันมาเป็นแบบเออเป็นเป็นแฟนคลับก็ดูสองคนนี้เลย
แข่งกันเลย
โอเคปิดตา
ได้
ถามจริง
ไม่เป็นศัตรู
เหนื่อยปะ
เหนื่อยปะ
ไม่ไม่ต้องสู้แล้วก็ได้นะ
ไม่เพื่อความสนุกใจชนะ
หนูจำได้ว่าหนูพูดไว้ในห้องในห้องที่บีฟว่า พี่ลีน่าอยู่ทีมเดียวกับหนูเลยค่ะเดี๋ยวหนูพาชนะเอง
พี่พี่แอนกระซิบมาว่าเอาคนแพ้หนึ่งคนเราจะเลือกยังไงดี
คนแพ้หนึ่งคนจากตรงนี้เหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะแข่งกันเองเหรอคะ
แรกคนที่ลูกโป่งแตกคนแรก แต่แต่เอง
เอาเหรอ
จริงเหรอได้จริงเหรอ
ใช่ หนูลูกโป่งแตกคนแรกค่ะ หรือจะเอา
เราแพ้ เราแพ้ค่ะ
เราที่พี่ลีนาสู้อยู่ตั้งนานเมื่อกี้คืออะไร
ไม่เป็นไรเราแพ้ต้องยอมรับค่ะ
โอเคค่ะแพ้เป็นพระชนะเป็นปลาไว้
ชนะไปชื่อให้ลิง
หาคนแพ้แล้วยังไงต่อดีคะ
โอเคครับขณะนี้นะครับ
เราเข้าสนามกันแล้ว
คนที่ทีมกำลังให้กำลังใจกัน
คุยคนนี้เลือกข้างด้วยอ่ะเราได้มาปุ๊บใส่เลย
ทีมสีม่วงและทีมสีชมพูพร้อมหรือยังครับนักกีฬาเตรียมลงสนามได้ครับ เตรียมประจำจุดได้เลยครับ ตามไปกองค่ะ
นี่อะไรติดหน้าคอ
โอเคถึงจุดต่อ
โคตรกลัวเลยอ่ะ
พร้อมไหมครับนักกีฬาพร้อมไหมครับ
มุมโคตรเหมือนโจโจ้
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ เฮ้ยเออเรานับนะนับนะ สามสองหนึ่งได้ เอาละครับตอนนี้นะครับทั้งสองคนนะครับกำลังดูเชิงกันอยู่นะครับใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
นี่มีหลอกล่อ
อ้าวอันนี้เกมอะไรอ่ะ
ไม่มีกฎศาสตร์ในหมู่เพื่อนนะคะ เออ รอดนะพี่เลยนะ
ไม่ยอม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เทควันโดก็มานะคะ
เทควันโด
ไม่ต้องกลัวไปเลยไปเลย
เอาเลยเอาเลย เตรียมกรีดนำก่อนนะครับ ไม่สู้เขา วันนี้จะชนะไหม เราจะ
เดี๋ยวขาด
รู้สึกว่ามีคนแข่งที่แพ้อยู่แถวนี้เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
สองคน
อย่าเก็บไปละเมอเด้อ
เกมนี้จบสามทุ่มนะคะทุกคนเราจะรอถูกด้วยนะ
ไม่ต้องกลัว
ยังมีเพลงมาอีกที่เป็นกำลังใจให้
เหมือนเหมือนเสียเปรียบตรงขาสั้นมา ใช่
ถึงเราจะตัวเล็กแต่ก็โชว์ความไหว
เหมือนกับ
ยอมแพ้ไหมครับคุณยอมแพ้ไหมครับสู้
เดี๋ยว
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเลย เหมือนมาเล่นของ
นักกีฬาเก่านะครับเนี่ยนักกีฬา
อย่าดูถูกความขาสั้นของหนู
เราได้ผู้ชนะแล้ว
ได้ผู้แพ้แล้ว
หนูว่าทางการทูตน่าจะโกรธอะไรหนูด้วยแหละ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยเห็น
เกมต่อไปคือ
เกมต่อไปเป็นเกมของพวกเราค่ะพี่เลยนะ พี่นายหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดครับหยุด
ตรงนี้ค่ะหันหันตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะตรงนี้นี่นี่ เริ่มเกมเลยนะหนึ่งสองสามตรงเลยค่ะตรงเลยนะซ้ายค่ะพี่ลีน่าฟังเสียงละตีนพี่ลีน่าหันซ้าย ไม่ไม่พอแล้วพี่ลีน่าหันขวาพี่ลีน่าหันขวานิดนึงค่ะ พี่ลีน่าซ้ายซ้ายพี่ลีน่า พี่ลีน่า หมุนซ้าย พี่ลีน่าหมุนซ้ายนิดนึงค่ะพี่ลีน่าหมุนซ้ายอ่ะอ่ะเดินตรงไปค่ะเดินตรงไปเดินตรงไปเรื่อยๆเดินตรงไปเลยค่ะเลี้ยวขวาค่ะขวาขวานิดนึงพี่ลีน่า พี่ลีน่าขวานิดนึงค่ะ พี่ลีน่ากำลังหันค่ะ
ข้างไหนข้างไหน
กำลังหัน ตรงแล้วค่ะเดินตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ พี่ลีน่าซ้ายนิดนึง ซ้ายซ้ายนิดนึงแล้วตรงไปเลยค่ะพี่ลีน่าซ้ายซ้ายนิดนึงแล้วตรงไปเลย
เอาละตรงละตรงละ
เดินเดินตรงไปเรื่อยๆค่ะพี่ลีน่าเดินตรงไปห้าเก้าพี่ลีน่าซ้ายซ้ายซ้าย พี่ลีน่าเดินตรงไปข้างหน้าห้าเก้า
อ่า
ตรงไปค่ะตรงไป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 
ซ้ายซ้าย
พี่ลีน่าตอนนี้ตอนนี้พี่ลีน่าหันซ้ายค่ะ แล้วก็เดินตรงไปเดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ เดินนี่ค่ะเดินเดินอีกก้าวใหญ่ๆเลยค่ะ
แหว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยค่ะพี่ลีน่าซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายนิดซ้ายค่ะ เดินตรงต่อไปค่ะเดินตรงต่อไป ย่อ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 ย่ย่อลง ตีเลยค่ะแถวนั้นค่ะข้างซ้ายข้างซ้าย
เดี๋ยว
พี่ลีนาต้องนั่งกับพื้นเลยค่ะพี่พี่ลีนาต้องนั่งกับพื้นแล้วก็
เรา
พี่ลีนาหนูอยากทำให้พี่ลีนาเห็นอะเมื่อกี้พี่ลีนาแบบ พี่ลีนาพยายามเก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มา อย่าเผาชื่อนี้
อ่ะ เราทั้งคู่เลยค่ะ
นี่นะอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกับกล้องตรงกลางนะคะ
เดี๋ยวลาตินมีอะไรแค้นเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ไป ไปเราไปเล่นกับกล้องนี้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บหม้อกันไหม
อ๋ออ๋อ ลองโม่ลองลองโม่
เก็บหม้อกันไหม
มา เอาเอาหนูก่อนไหมคะเดี๋ยวหนูเป็นตัวอย่างให้เป็นเป็น มีใครจำคำพูดแม่นๆได้ไหมคะนี่นี่พี่ว่านี่นี่จำได้
ไม่เคยดูอ่ะ
งั้นเราติดเอาให้ดูก่อนเฮ้ย หนูคือหนูว่าไม่แน่ใจบทพูดเท่าไหร่มีไหมคะ เนี่ยใครก็ได้กระซิบบทพูดให้หน่อยเดี๋ยวพูดกับกล้องให้
โอเคได้
เดี๋ยวหนูก่อนก็ได้ค่ะ
พี่คะพี่คะ พี่คะพี่ฟ้าหนูชอบพี่นะพี่ไม่ชอบหนูเหรอ มากเลยนะ ใช่พี่ไม่ชอบหนูเหรอหนูชอบพี่มากๆเลยนะ
เอาแบบอ่อน
อันนี้ต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ
ๆ
เอาทุกคนมา
อันนี้ต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่น้อง มีคนนี้บอกว่าขอเสียงแชมพู
อ๋อ
ได้
อ่ะงั้นหนูทำก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลีนาเป็น finale
ฟินาเล่
อันนี้ต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ พี่คะพี่คะ หนูชอบพี่นะพี่ไม่ชอบหนูหรอ
ชอบพี่มากๆเลยนะแต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะยังไม่หมด
แต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะคะ
นี่นะพูดเหรอใครบอกเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูกระซิบข้างหลังให้ค่ะ
โอเค อืม โอเค อันนี้ต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ไหม พี่คะ หนูชอบพี่นะพี่ไม่ชอบหนูหรอ หนูชอบพี่มากมากเลย คืออะไรอ่ะ
อยากกลับพี่ลีน่าอยากกลับ
ไม่อยากอยู่นี่แล้ว
พี่ลีน่าน่ารักมากเลยค่ะ คือยืนอยู่ข้างหลังอะเราก็มโนว่าพี่ลีน่าพูดกับเรา
คือแบบ
น่ารักมากน่ารักมาก มีใครในนี้อยากพูดไหมคะ
ทุกคนเลยดีกว่า
เอาขอขอเวอร์ชันที่แบบรู้สึกแบบเออเวอร์ชันที่แบบ
ทุกคนไม่ชอบต้องพูดหัว
เออ มา ขอหน่อยวันเซนเตอร์
เอ้ย พี่ครับพี่ครับ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูเหรอ หนูชอบพี่มากๆเลยนะ
ชอบไหม
จริงเจ้า
สนุกมากเลยทีเดียวค่ะ
ร้อนมากวันนี้
เอาจริงๆว่าตั้งแต่ pop-up มาหนูเพิ่งเคยเห็นพี่นะเหงื่อออกเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ใช่
ตั้งแต่เรียนเต้นกันมา
ไม่เคยเหงื่อออกขนาด
เรียนเต้นยังไม่เคยเห็นพี่ลีน่าเหนื่อยขนาดนี้เลย
ใช่มันเหนื่อยมากกว่าเรียนเป็นจริงๆค่ะวันนี้
เฮ้ยแต่เวลาเหงื่อออกแล้วดูเซ็กซี่นะคะ เออ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้สนุกมากจริงๆ งั้นมาฝากผลงานกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขอฝากซิงเกิลที่สี่ของพวกเราด้วยนะคะมาอิชิมุคาเนะหรือสุดเส้นทางค่ะแล้วก็ยังมีอีก
อะไรนะคะ
เอเชีย
ขอโทษค่ะมาเอชิกะมุคาเนะอ่า
สุดเส้นทางค่ะแล้วก็ยังมีเพลงรองอีกสองเพลงนะคะคือเพลง New Generation รถไฟสายรุ้งแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงโทโมดาจิเพลงเพื่อนค่ะแล้วก็ยังมีวิดีโอนะคะ First Performance ของพวกเรานะคะดูได้ที่ YouTube ซี จี ค่ะ
ว้าว
แล้วก็วันที่